BLACKPINK ค่ะได้สร้างประวัติศาสตร์ในเทศกาลดนตรีที่สำคัญในประเทศอังกฤษไปเมื่อคืนนี้นะคะ ด้วยการเป็นวงดนตรีเกาหลีวงแรกเลยที่ได้เป็น Headliner ในงานเทศกาลดนตรี BST HIDE PARK นี่คือบทความจากสำนักข่าว BBC ค่ะ เขาบอกว่า K-pop Girl Group ที่น่าตื่นเต้นกลุ่มนี้ได้ทำการแสดงในลอนดอนต่อหน้าฝูงชนแฟนเพลงเนี่ยที่มากถึง 65,000 คน ซึ่งบัตรนั้นขายเกลี้ยงหมดค่ะ แฟนเพลงบางคนเนี่ยเดินทางมากว่าครึ่งซีกโลก เพื่อที่จะรับชมการแสดงของพวกเธอ ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นยังไงคะ ก็น่าปลื้มใจแทนสี่สาวมากๆเลยเนาะแฟนเพลงไปรอชมกันเยอะมากจริงๆ หลายคนก็คือถือบงไปด้วยนะคะประหนึ่งว่าไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ยังไงอย่างนั้นเลยเราก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยสี่สาวก็ให้ใจเนาะกับแฟนๆแบบสุดมากด้วย ก็ energy ดีนะคะ พลังงานล้นเหลือโชว์ดีใส่สุดจัดเต็มกันหมด เสื้อผ้าหน้าผม costume อะไรคือดีงามหมดเลยทั้งสี่สาวนะ โดยเฉพาะน้องเล็กของทีมค่ะ แฟนๆแซวกันใหญ่นะคะ ว่า Energy ดีดขนาดนี้ซด Red Bull ไป 2 ขวดแน่ๆ เพราะว่าเอาจริงน้องก็ดีดทั้งงานจริงนะ อะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคนเต็มคนร้องเพลงตามกันเยอะมากจริงๆ ก็น่าภาคภูมิใจแทนสี่สาวนะคะ ที่วันนี้ก็มาไกลมาก แล้วก็มีคนรักแล้วก็ชื่นชอบ BLACKPINK กระจายกันไปทั่วโลกเลย สมกับเป็น the biggest girl group in the world ณนาทีนี้จริงๆค่ะ